สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเก๋ตอโต้ค่ะอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนี่เลยมาพบกับเจ้ารถกระบะค่ะกับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ E Smart Cab Prerunner นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาบอกเลยว่าเป็นสีที่ขายดี แล้วก็เป็นสีที่เรียกได้ว่าดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ มาดูกันนะคะกับปี สองพันสิบแปด เขามีการปรับโฉมด้านหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกค่ะ ไฟหน้าเป็นรูปแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ด้านล่างก็จะเป็นช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศสีดำด้านค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ด้านข้างสำหรับเจ้าคันนี้เขามีติดตัวกระจกสองด้านข้างเพิ่มเติมมานะคะ และตัวล้อ ล้อที่ได้จะเป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ยางเนี่ยยังสามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณแบบว่า สามหมื่น โลถึง สี่หมื่น โลโดยประมาณขึ้นอยู่กับการขับขี่ แล้วก็พื้นที่การเดินทางของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab เป็นรูปแบบ cab สองประตู แต่ว่าเดี๋ยวนี้ cab เขาทันสมัยแล้วสามารถเปิดอ้ากว้างได้แบบนี้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลงมากยิ่งขึ้น และแอบ spoil ด้านหลังนิดนึงตัวเบาะนี่คือใหม่มากหุ้มพลาสติกมาอย่างดีเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับ Smart Cab เนี่ยพื้นที่เขาก็ในเรื่องของห้องผู้โดยสารอาจจะมีจำกัดสักนิดนึงเพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของพื้นที่ตัวกระบะด้านท้ายค่ะ Prerunner เป็นตัวยกสูงแต่ว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการขึ้นลงนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ มาดูกันต่อด้านหลังนะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นระบบไร้ฝ้านะ มีไฟเบรกที่สามนะคะ แล้วก็ให้ดูกับแม็กไลเนอร์สภาพสวยมากทุกคนผิวแม็กยังเต็มๆนะคะ มันจะมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้าง แต่ว่าเล็กน้อยมันไม่ได้แบบว่ามีรอยบากรอยแบบว่าขีดข่วนร่องลึก ที่บ่งบอกถึงว่าการบรรทุกหนักแบบนั้นไม่มีนะ สภาพยังสวยอยู่เลย แล้วก็มีตัวยึดทั้งหมด หก จุดซ้ายขวาให้ด้วยค่ะ และเนี่ยคือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เก๋เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านในสิ่งแรกที่สัมผัสก็คือความเย็น เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า Toyota เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะคะ เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของตัวแบบแอร์เย็นไวเย็นฉ่ำมากนะคะ นี่คือแบบขึ้นมานั่งแบบได้ความเย็นแบบชุ่มฉ่ำมากค่ะทุกคนค่ะ และให้ดูคอนโซลด้านหน้าผิวแบบ smooth มาก ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักค่ะ เพดานยังดูใหม่ดูสะอาดนะคะ แล้วก็เบาะที่ได้โอ้โห มันวับเลยนะคะ ก็คือเบาะใหม่มากทุกคนค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์เลยดูแลรักษารถดีเลยทีเดียวค่ะ พวงมาลัยนะคะ ไม่โทรมไม่ช้ำนะไม่แบบว่ามีรอยถลอกอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้ด้วยเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็จะมีเครื่องเล่น media นะคะ รองรับแผ่น ดี ซี ดี เล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ค่ะ แอร์ยังคงเป็นแบบ manual นะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ power outlet สิบสองโวลต์ให้ค่ะ ที่วางของที่วางแก้วนะคะ เกียร์หก speed เป็นเกียร์ออโต้ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยค่ะ ด้านหลังก่อนที่ก่อนหน้านี้ที่ spoil ไปแล้วเนาะว่าเบาะใหม่มากหุ้มพลาสติกมาแบบอย่างดีเลยค่ะนะคะแล้วก็มาพร้อมกับที่พิงหลังเป็นหนังสีดำเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะได้ Airbag สามจุดลำโพงสี่ตำแหน่งค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้ขุมพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ มีโปรโมชั่นมีดอกเบี้ยพิเศษ และเลือกการผ่อนนะคะ ได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจติดต่อได้เลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะสำหรับใครที่กังวลใจในเรื่องของเครดิต ไม่มีเครดิตหรือว่าเครดิตอ่อน หรือว่าในเรื่องของอาชีพ ประกอบอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้ารับเหมาก่อสร้างอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ สามารถติดต่อมาพูดคุยได้กับเพจรถมือสองเครดิตอ่อน by โตออโต้ค่ะ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ มี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ แล้วก็เข้ามาชมตัวจริงได้เลย ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้บริการและยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วก็ฝากกับเจ้าคันนี้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะรถใช้งานในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการขนของบรรทุกของ หรือว่าในเรื่องของการเดินทางไกลตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ